มันมี กล่อง ลูกค้าส่งมาปลุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู บอกว่า ปลุกกล่องให้หน่อยส่งมา เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นกล่อง ตัวไหน วีโก้ กล่องวีโก้นะครับ เขียนจดหมายมาด้วย คิดถึงน้องอ้าวอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าติดต่อกล่องไม่ได้สตาร์ทไม่ติด KTAG ก็ติดต่อไม่ได้ คุณต่อนะครับบอกไฟล์มาเบอร์ไฟล์ 0896630KN52 นะครับโอเค อ่ะ ไปโน้น เบอร์นี้นะครับน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะS110KN52 น่าจะออโต้มั้งออโต้ขับ4หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะใครรู้ก็ ถ้าผิดพลาดก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วย 0KN52 เครื่องมือ เครื่องมือปลุกกล่องเหมือนเดิมนะครับ สงสัยจะอยากทดสอบเครื่องมือปลุกกล่องเรา ลองดูติดต่อ KTAG ไม่ได้แล้วตัวนี้จะได้เหรอลองดู สายไฟนะครับสายไฟก็เสียบ ปลั๊กก็เสียบเข้าไป มีให้เสียบ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วปลั๊กนี้เสียบไหน โอ้ ไม่มีที่เสียบเหรอไม่เป็นไร ทำเองนะเนี่ย ต่อสายไฟบวกลบแดง แดงบวกดำลบนะ โอเค อย่าช็อตนะ อยู่ข้างห่างนะ ทำยังไงโต๊ะทำงานถึงจะพอนะฮะ ขยายเท่าไหร่ก็ไม่พอ เสียบ dongle เข้าไป แท็กติกหน่อย เสียบแท็กติกเข้าไป เหลือแต่พอที่ทำงาน <laughs> วางของ ไม่พอสักอย่าง โอเค เปิดสวิตช์ติดนะครับ ตัวนี้เป็น KD กล่อง เราต้องรู้กล่องนะครับ กล่องว่าเป็นเครื่องตัวไหน KD เอาลงนะฮะโอเค เปิด ขึ้นมา เวลา K-Line นะว่า อัดมันจะช้านิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะช้าเลยแหละ โนไป เปิดสวิตช์เช็คก่อน เช็ค ID ก่อน หลับจริงไหม KD เอาลงนะครับ KD ลงไป เป็น K-Line นะครับ ตัวนี้ K-Line เช็ค ID ก่อน มีไหม ติ๊กติ๊กติ๊กอ้าว ไม่เจอ แต่ว่าหลับจริงๆนะ ไม่หลับเขาคงไม่ส่งมา อ่ะ อัด เราจะ Recovery นะครับ ตัวนี้กดลงไป หาไฟล์ก่อน 8989661 นะ เมื่อกี้เขาบอกว่า 0KN52 0KN52 เอา50มา52มาแล้ว ปั๊บ52โอเค 0KN52 กดเขียนเลยนะครับ ไว้เลย ปิดแล้ว ปิดสวิตช์แล้ว ลองดูดิ KTAG ก็ไม่ตื่น เครื่องเรามันจะ ทำยังไง เปิดสวิตช์ ปั๊บ อ้าวเปิดอ้าวทำไมสวิตช์ เดี๋ยวทำไมไม่ติด โอ้มันช็อตเดี๋ยว บอกแล้วว่าสายช็อตร้อนจีเลย เอาใหม่ ระวังมันช็อต จิ้มกัน เอาใหม่ เขียนใหม่ครับ เริ่มใหม่ เล่นซะแล้วเล่นซะแล้วจะไม่ตื่นซะแล้ว เปิดสวิตช์ ปั๊บไฟติดแล้วโอเค ปึ๊บโอ้ มาแล้ว ทำจะตกใจเลยคิดว่าจะไม่ตื่น ค่อยๆเขียนไป ช้าหน่อยนะ นี้ อัดไฟล์หลับนะครับอัดไฟล์หลับ แล้วก็อัดไม่เข้านะครับ ใช้ KTAG ปลุกก็ปลุกไม่ขึ้นมันติดต่อไม่ได้ครับพวกนี้มันจะติดต่อมันจะบอกว่า ปลั๊กกันปลั๊กอะไรของมันนะ ส่วนใหญ่จะเจอนะเพราะว่าปลั๊กไม่ถูกต้องนะ อันนี้ปลุกแบบไม่ต้องผ่ากล่องเลยนะครับ น็อตไม่ได้แกะสักตัวนะครับน็อตเดิมๆนะ น็อตไม่ต้องแกะนะครับ เสียบปลั๊กอย่างนี้เลย มันทำให้เราง่ายในการ ปลุกกล่องง่ายในการลงไฟล์ อัดไฟล์ปลุกกล่องนะไม่ต้องแกะนะง่ายสบาย ไม่ต้องเสียเวลา เตรียมรับได้เลยนะครับปลุกเสร็จก็จะส่งให้เลยนะครับ ช้านิดหนึ่งนะ เรา เขียนไฟล์เสร็จนะครับเขียนไฟล์เสร็จนะก็คือตื่นแล้วแหละถ้าเขียนไฟล์ได้ กล่องพวกนี้ก็ไม่ว่าจะกล่องรุ่นไหนแล้วถ้าเขียนไฟล์เข้าได้ก็คือตื่นแค่นั้นเองถ้าหลับนะ ไฟล์มันสมบูรณ์เข้าไปใน CPU เสร็จมันก็ตื่นแค่นั้นเอง เราจะมาลุ้นกันว่า มันจะเจอ ID ไหม กล่องหลับมาอย่างเงี้ย เช็คขึ้นมาจะเจอ ID ไหมรอแป๊บหนึ่งนะ เอาจนมันจบ ขบวนการ ตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะครับ ใช้เวลาน่า จะประมาณ5 นาทีได้มั้งนะ17เดี๋ยวนะ17 14 12ประมาณ5 นาที6 นาที7 นาทีประมาณนั้น4 5ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว KTAG ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องพึ่งตัวอื่นแล้วแหละ แต่ตัวนี้พึ่งได้แน่นอนฮะ ตื่นทุกกรณีขอให้หลับ ยกเว้น CPU เสียกล่องช็อตนะครับ นะตัวใครตัวมัน โอเคเรียบร้อยปิดสวิตช์ ทีนี้มาเช็คดูว่า ID จะเจอไหมเจอ ID ไหม มันตื่นแล้วนะ ตื่นแล้วอันนี้ก็คืนสภาพเดิม เปิดสวิตช์เช็คดูนะ เจอไหมเจอไหม โอเคนะครับ กลับคืนมาแล้วนะครับ 0KS11 0KN52 โอเคนะครับ ก็ ตื่นแล้วนะเดี๋ยวส่งกลับให้นะครับรอรับได้เลย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ